เขาเลยปล่อยผ้า
ผู้ฝัน ใกล้บ้านบ่ปู่
ไปบ้านเขาเป็นเจ้ามือ
อ้าคือฝันแม่นแท้นี่
ตัวไหนครับปู่ครับ
เขาฟันเดือน690
690
นะ
โอ้
เขาฟันเนี่ยเขา
ตรงๆเลยนะปู่เนาะ
อืม
ได้บรัดบุกไร
อืม ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง โอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมแฟนเพจนะครับโอปอพารวยเพจจริงแล้วก็เสี่ยโอปอนะครับครับวันนี้เราอยู่ที่วัดปู่เครือเขาหลงนะครับโอ้ไม่ได้มาหาปู่นานเลยเป็นปีเลยนะฮะ ครับ วันนี้ได้มีโอกาสผ่านมาทางนี้นะครับผมได้เดินทางมาทางนี้ก็เลยแวะหาปู่ก่อนพอดี จังหวะที่ปู่บอกว่างวดที่แล้วนะฮะงวดที่แล้วญาติโยมแถวบ้านฝันนะครับได้690นะครับคนขายลอตเตอรี่นะฮะ ปู่ก็เลยมาเล่าให้ฟังเนาะวันนี้จะมาเอาเลขสูตรปู่นะครับปู่ก็ถูกเป็นประจำเลยนะสำหรับแนวทางปู่เนาะเป็นเลขสูตรนะครับ FC ครับเป็นเลขสูตรปู่เครือเขาหลงคงจะจำกันได้นะครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตอนนี้ก็มีเพจปลอม โอ้เยอะเลยนะครับผมยังไงเพจจริงช่องจริงคือไม่วางเว็บการพนันนะครับ FC ครับ นะฮะ ไม่เข้ากลุ่มไม่เสียเงินนะครับผมถ้าเกิดเสียเงินนี่เป็นกลุ่มปลอมนะครับเนาะกลุ่มจริงคือไม่ปรับเว็บการพนันนะครับไม่สนับสนุนเลยนะฮะในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม เดี๋ยวหาแนวทางอย่างเดียวหาแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้องถ่ายไปเพื่อความบันเทิงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปพูดคุย กับปู่เครือเขาหลงกันครับเดี๋ยวตามแอดมินมาครับ เขาฝันได้3ตัวเลยเหรอครับปู่
เออตัวนี้เขาเลยปล่อยผ้า
ผู้ฝัน ใกล้บ้านบ่ปู่
ไปบ้านเขาเป็นเจ้ามือ
อ้าคือฝันแม่นแท้นี่
ตัวไหนครับปู่ครับ
เขาฟันเดือน690
690
นะ
โอ้
เขาฟันเนี่ยเขา
ตรงๆเลยนะปู่เนาะ
อืม
ได้บรัดบุกไร
อืม
แล้วกูจับกินกันมัน
ได้ผู้ละหลาย
จับกินกันหัน
ครับเขา
พวก07 07มันหานมาออก06 60
ครับ
แต้มเดียวนะปู่
08
มันออกเก่าๆตัว
มันบอก 90ถึง
ครับ
บนมัน 90ล่างมันออก
งวด ที่แล้วเขาฝันได้ 690เลยเหรอครับปู่
เมื่อที่ผ่าน ตัวมือ
โอ
เขาเป็นตัวมือ้
ครับโอ้ยเขาฝันแม่นเนาะ
เขาฟันเนี่ย
ครับ อืม
เนี่ยวันนี้
เบิกทรัพย์ขอสมุดให้ปู่เขียนหน่อย
นี่มาหาเจ็ด
ค่ะ
57 54
ครับงวดนี้ ปู่คำนวณแล้วเหรอครับผม
ผมบ่ได้คำนวณยากดอก
ฮะ
มันออกมาก็แม่นรถ
ว่า
นี่จำมาใส่นี่รถ นี่เฮือนเห็นบ่งวดนั้นพูดจับผิด
โอ้
เนี่ย ปู07นี่07มันออก60ลัง
อืม วันนี้มาศูนย์อีกติปู่
เนี่ย
ครับ
ศูนย์มาคือเก่า
เดี๋ยวนี้ปูนมาออก80 80 80มันออก90เลย มันออกตัวหน้าห้ามัน
อืม
ยังบิน นี่มัน
งวด งวดนี้
งวดต่อไปเนี่ย
งวดนี้มีตัวไหนครับปู่ครับ
นี่ วันที่ 1 1ด้านล่าง5
วันที่หนึ่ง ครับ
7 5 7 5 4
57กับ54
57 54งวดนี้บ่ค่ะปู่
งวดนี้ละ
อืม
ศูนย์มันมาล่างอีก
ศูนย์มาลาง
ขันหกว่านี่มา61สิ
61
61
นี่61
แล้วศูนย์ล่ะครับปู่ศูนย์ศูนย์อะไรครับที่ปู่ว่าศูนย์มา
ขันศูนย์นี่ขันศูนย์มามันมา07 07 07 07 07
07ล่างหรือบนครับ07นี่
ล่าง
ล่าง07
แต่เก่า แต่หกนี่ขึ้นบนแท้ๆขันมา
อืม
61สิ
61
061มันมาสิ
สามตัวคือ061
มัน
อืม
มาจังซั่น
ครับ
มีเท่านั้น
เอาแล้วคนที่ฝันได้690เขาได้หรือยังครับปู่ครับ
เขาบ่เคยฝันนี่เขาก็ฝันงวดเดียว
สามตัวเลย ตรงๆเลยเหรอครับ
มีหน้าเขาเลย พวกไอ้ฟ้อนเขาบอกซุ่มหลาน
โอ้
เขาก็ซื้อแต่ซุ่มพี่น้องเขาเขาได้
ครับ งวดนี้เขาได้หรือยังครับปู่ครับ
จังเขาเป็นเจ้ามือนำ บ่ได้ถามเขา
โอ้
มันนี่เขาบ่บอกหรอกเขาเป็นเจ้ามือ
ครับ
เขาเป็นเลขฝันบ่ค่ะ
อืม
เรียกฝันเขา
แต่ของปู่นี่เป็นเลขสูตร
ของปู่เป็นสูตรคำนวณ
เรียกพูด เรียกจับเรียกกำหนด
เอา
เรียกคำนวณ
ปู่บ่ฝันบ่จ้า
บัวบ่ฝันจักเที่ยจะมาอยู่นี่อยู่กับหม่องมันเผา
อ๋อ
ศูนย์มามันสิมา
ปู่กำลังสร้างอีหยัง
0 5 0 5
05อันนี้คือบ่มีมาเติมเนี่ย
เพราะฉะนั้นมา 07 นี่ลัง
05ด้วยเหรอครับปู่
05
05ล่าง
มาอีกแล้วที่ดวงเจ้า
มันเป็นอื่นบ่ได้ดอก
อืม เป็นสูตรคำนวณนะครับของปู่
มันเป็นตัวอื่นไปบ่ได้
ครับ
มีเท่านั้นคันอื่นกับ
คือ ไม่ฝันและคำนวณอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับปู่
คำนวณ มันผีบ่กล้ามาไกลมีแต่ไล่ผี
<laughs>
ผีเขาจะซ่องมีแต่ไล่เขาหนี
ไล่หนีอย่างเดียว
อืม แต่ว่ากันเขาจะมา
มันยังนี่หรอก
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตากับปู่นี่ก็ได้ อาบน้ำมนต์สิบ่ค่ะปู่
น้ำมัน
เสริมดวงดวงตกสิเนาะ
ซุ่มดวงตกซุ่ มดวงบุดีตกบุดีตกล่าหู
อื
ค่ะ
ตกจันตกค้นข้อขาด
ม ครับ
ตกหนักตกหนัก ว่าเทวดาแก้ว่าได้กันตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมัน
อืม
โถตัวส้ม ตกบดี
คันบ่มีโชคมีลาภจักเที่ยเด้อปู่ เสริมดวงได้บ่จ้ะ
ก็มาอาบน้ำนี่ครับ
อาบน้ำมนต์
ก็มาเสื่อนเจ้ากรรมนายเวรเขาหนี
อืม
พวก
เออ
คือว่าเรา นอน
ค่ะ
ละเมอ ว่าเราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แล้วทีนี้เราละเมอจังสิ
อืม
จ้ะ
ควรต้องเขามาว่าท่าน
อืม
มาก็เข้าไม่ได้
ครับ
เพราะขวัญเราไม่ครบแล้วทีนี้32ขวัญ ส่วนไปทำงานที่อื่นที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วไอ้พวกวิญญาณเลื่อนลอยพวกนี้ไม่มีญาติก็มาเข้าเราหรอก
โอ้โห
แล้วอย่างพวกตายเสื้อดงเสื้อแดงพวกเนี้ย
ครับ
ไอ้พวกญาติพี่น้องเขาว่าไปทำงานไม่กลับมาอย่างเงี้ย ที่เขาไปขาถิ่มขาอย่างเงี้ย
ผีสัมภเวสี
ครับผม
บัลมัก บ่ได้ทำบุญ แจกเขายังไปหาที่กับวิญญาณเลื่อนลอยขึ้นแม่งหึ่งหอยวับวับจะมาหาเกิดก็เกิดมาอะไรเขาอาจรู้อาจลังหมดแล้ว
ครับ
อืมเกิดบ่ได้บ่ค่ะปู่แนวนี้
ไม่ได้แล้วเขาไปเห็นมันหมดแล้วจะเกิดใส่ละ
อืม <chuckles>
อื ม
ถ้าไปเกิดกับพวก
อื
ก็มดแดงเจาะตาตายอย่างนี้สั่น
ม
มันไม่ทำบุญทำเลยหาก็ นั่นแหละพวกวิญญาณพวกนั้นแหละมาเข้าเราทีนี้
ครับ
พวกวิญญาณเรามีครบ32นะ
โอ้
ก็เหมือนเราไปเช่าบ้านเนี่ยหลังไหนว่างเราก็ไปเช่าอยู่ ไอ้หลังไหนไม่ว่างเราก็ไม่ได้เข้าก็เหมือนกันกับวิญญาณที่เลื่อนลอยวิญญาณที่ไร้ญาติพวกสัมภเวสีนะ
ครับ อ
มันก็มาเข้าร่างเรากลับมาบ้านจำบ้านเลขที่ไม่ได้แล้ว
ืม ครับ
ไม่เคยกินเหล้ากินเหล้าไม่เคยเล่นยาก็เล่นยา ไม่เคยด่าพ่อด่าแม่ก็ด่าแล้วเพราะมันไม่ใช่วิญญาณเก่าของเรา
อื
พวกไร้วิญญาณพวกที่ไม่มีญาติที่เขา
ม
ไปเกิดไปขันไม่ได้เขามาเข้าเรามาเข้าร่างเรานะ
ครับผม ก็มาทำ
ก็สังเกตดูไหมตามบ้านเรานะที่บ้านหมู่บ้านเราอย่างเงี้ย
พิธี ครับเดี๋ยวทำเราก็ทำพิธีอาบน้ำมนต์อย่างนี้เหรอครับปู่
แต่คน มาอาบน้ำมนต์ก็มาเชิญเขาหนีเชิญเขาไป
อืม
ไม่ได้ไปตีไปฆ่าเขาก็เชิญเขาไป
ครับ
เอาวิญญาณเรากลับมา
อืม ครับเป็น
อืม
อันนี้มาดูตัวเลขกัน
เขาอยู่ดีสมัยไปเลยบ้านบัดบ้าน
โอ้
อืม
แต่บ้านนี่เป็นนี่
ครับผม
ผีต้องผีสูนสิบ่ปู่
นั่นละอยู่เมืองเลยจังซี่ละ อยู่สกลนครเขาไปปัวฮอดพุ่น อำเภอโนนสัง แต่ปี46
อืม เป็นความเชื่อเนาะปู่เนาะ
คนเชื่อเขาเจ้าใส่โซ่ไปเห็นบ่ถือของเขมร
ป่วยบ่เซาจั่งซี้บ่ปู่
ฮะ
ป่วยแปลกๆป่วยบ่เซาจั่งซี้บ่จ้ะ
ซุ่มเป็นผีแปลกๆซุ่มมันไปเอ็กซเรย์หาบ่พ้อนี่
นี่ก็เป็นแนวทางนะครับของหลวงปู่นะฮะหลวงปู่เครือเขาหลงนะครับ FC ครับ ก็กลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่ท่านไม่เจอท่านนานนะครับเนาะครับ ญาติโยมก็ถูกกันเยอะนะครับผมเขาก็มาเล่าให้ปู่ฟังนะครับงวดที่แล้วก็ 690 นะครับแต่ไม่ใช่เลขปู่เนาะเป็นเลขของ ญาติโยมนะครับที่เขาฝันนะครับที่คนขายลอตเตอรี่นะครับผมฝันได้ 690 เต็มๆเลย นะครับวันนี้ก็ได้เลขสูตรของหลวงปู่นะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ